ตัวเองเรื่อยๆไป รู้กายอย่างที่กายเป็นรู้จิตอย่างที่จิตเป็นไป แต่ทุกวันต้องแบ่งเวลา มาไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมมาทำความสงบ ให้จิตใจมีเรี่ยวมีแรง ถ้าไม่ทำในรูปแบบ จิตจะไม่มีกำลังนะไม่มีแรง จิตไม่มีกำลังจิตก็ไม่ตั้งมั่น จิตไม่ตั้งมั่น ขันธ์มันก็ไม่แยกมันก็เลยเห็นไม่ได้หรอกว่ากาย นะไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความสุขความทุกข์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตา กุศลอกุศลไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจะเห็นไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆฝึกเอา เราก็ต้องทำ ถือศีลห้า ทุกวันทำในรูปแบบนะ วันไหนจิตฟุ้งซ่านน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์เดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง อย่าไปอยากสงบอยากสงบจะไม่สงบน้อมจิตไปอยู่ในอารมณ์ที่เรามีความสุขอ่ะ อย่างหลวงพ่อนะจะมีความสุขนะอยู่กับลมหายใจมีความสุขนะหรืออยู่กับแสงสว่างเนี่ยมีความสุขนะ ถ้าน้อมไปอยู่อย่างนี้จิตก็ได้พักไม่ดิ้นไปดิ้นมา จิตของเราดิ้นตลอดเวลาใช่ไหมเดี๋ยวดิ้นไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอ่ะ ยิ่งจิตยิ่งดิ้นอ่ะจิตก็ยิ่งทุกข์แหละ นี่จิตก็หมดแรง นี่เราก็ให้จิตอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะสบาย นะสบาย จิตก็จะมีกำลังขึ้นมา อันนี้คือสมถะนะ พอจิตมีกำลังแล้วอย่าเอาแต่ความสุขความสบาย ให้คอยสังเกตจิตไป จนกระทั่งจิตมันตั้งมั่นขึ้นมา มีผู้รู้ขึ้นมา แต่ที่จริงถ้าทำสมาธิเต็มรูปแบบนะอย่างจิตเราสว่างว่างแล้วแล้วจิตเดินเข้าฌานไปอย่างเงี้ย มันจะมีตัวรู้ แต่ในขณะที่เข้าฌานต้องมีสติกำกับนะตัวรู้ถึงจะเกิด ถ้าเข้าสมาธิแล้วก็เคลิ้มลืมเนื้อลืมตัว ตัวรู้ไม่มีหรอก นี่พอเราได้ตัวรู้ถ้าวิธีได้ตัวรู้ง่ายๆนะทำกรรมฐานไปแล้วจิตไหลเรารู้ไหลเรารู้ นะตัวรู้จะเกิดง่ายๆเลย จิตหลงไปคิดเรารู้จิตหลงไปคิดเรารู้นั่นแหละสมาธิ ชนิดตั้งมั่นจะเกิด พอสมาธิตั้งมั่นมากพอนะขันธ์จะแยกเองเลยนะ กายกับจิตนะโคละอันเวทนากับจิตโคละอันสังขารกับจิตก็โคละอันจิตเองก็เกิดดับ จิตรู้กับจิตคิดก็โคละอันกัน สุดท้ายแล้วแต่ละอันแต่ละอันนั้นนะ ล้วนตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์หาสาระแก่นสารไม่ได้ เหมือนฝันอยู่แท้ๆเลย ชีวิตเหมือนความฝัน พอเข้าใจความเป็นจริงนะความอยากก็ไม่เกิด ความปรุงแต่งก็ไม่เกิดความทุกข์ก็ไม่เกิด นี่แหละคือเส้นทางที่เราจะปฏิบัติส่วนรายละเอียดนั้น เป็นชั้นเชิงเป็นลีลาเป็นความถนัดของแต่ละคนทางใครทางมัน นะ วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้พอ เมื่อวานเทศแบบง่ายๆนะวันนี้เทศละเอียดขึ้น เมื่อวาน สาธุชนทั้งหลายนะฟุ้งซ่าน มาเทศธรรมะละเอียดอย่างนี้ฟังไม่เข้าใจหรอก ใจไม่พร้อม นะ งั้นเวลาเราจะฟังธรรมนะ อย่าให้มันฟุ้งซ่านไป ที่หลวงพ่อบอกพวกเราเวลาฟังธรรมก็ปิดมือถือไป ไม่ตายหรอกนะหรือถ้ามีธุระจำเป็นนะพ่อแม่เราป่วยหนักเนี้ย เราก็เปิดระบบสั่น นะแล้วเราก็เลยฟุ้งซ่านคนเดียวแล้วออกไป เรามา มือถือโทรศัพท์ถ่ายรูปอะไรเงี้ย คนอื่นเขาฟุ้งซ่านไปด้วยฟังธรรมะไม่ได้ พอจิตพวกเราไม่พร้อมจะฟังธรรมะนะธรรมะก็ไม่มีให้ฟังนะ เหมือนอย่างที่หลวงพ่อเทศแต่ละวันแต่ละวันไม่มีพล็อตนะ ไม่มี อะไรสคริปต์ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มันอยู่ที่เราควรจะฟังธรรมได้แค่ไหนมันก็ได้แค่นั้นน่ะอยู่ที่คนฟังไม่ใช่คนแสดง อ้าวต่อไปส่งกันบ้าน
เบอร์หนึ่ง ปฏิบัติในรูปแบบโดยนั่งสมาธิ เดินจงกรมและสวดมนต์ทุกวัน เห็นจิตกับร่างกายเป็นคนละส่วนกัน แต่บางทีก็เห็นร่างกายชัด บางทีก็เห็นจิตชัด บางทีเหมือนมองไม่เป็นเลย บางทีเหมือนแยกกายแยกจิตได้ รู้สึกจิตไม่ถึงฐาน ในชีวิตประจำวันพยายามฝึกรู้สึกตัวแต่ไม่ทราบว่าถูกไหม ขอกัน